จะให้ครูเคนแนะนำเครื่องตัดหญ้า เอาของรีเอมตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับผม อ่าสตาร์ทติดง่ายมากนะแค่ดึงนิดเดียวนะได้เลยนะครับผมแล้วเครื่องแรงนะครับก็จะเป็นเครื่องปกติเลยนะครับแต่เขาเอามาใส่รูปแบบใหม่นะครับผมอ่าแรงสะใจนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับจ่ายเงินไปสองใบเทานิดๆนะครับแต่ว่าได้ของมาดีๆอย่างนี้นะครับผมสะพายแบบสนุกๆเลยครับเนี่ยไอ้ที่สะพายก็นุ่มๆนิ่มๆนะสะพายเหมือนไม่ได้สะพายอะไรเลยฮะเหมือนสะพายกระเป๋าเป้นะครับผมแล้วก็มาตัดหญ้าอย่างนี้นะครับผมผมเบื่อกับเครื่องตัดหญ้าแบบแบตเตอรี่เป็นไงครับโอ้โห ก็เหมือนจะแรงแต่แรงไม่ถึงนะครับแต่จะเอาไอ้ตัวที่แรงถึงเท่าตัวนี้นะครับผมราคาเหยียบหมื่นนะครับผมแล้วมันก็จะหนักแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆเหมือนเดิมนะฮะแต่ตัวนี้คือถ้ามันจะหนักเลยก็เอามาสะพายด้านหลังเลยนะฮะเอาเครื่องแรงๆไปอยู่ด้านหลังเลยเลยนะฮะแล้วก็ลุยงานหนักๆได้เลยนะครับหัวเกียร์เป็นยี่สิบแปดมิลเก้าฟันฮะสามารถเป็นหัวเป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องพรวนดินหรือว่าจะเป็นเลื่อยต่างๆได้หมดนะครับผมใช้งานได้สารพัดประโยชน์กว่าเครื่องตัดหญ้าสะพายข้างทั่วไปนะครับตัวนี้อ่าใครสนใจจัดได้เลยนะครับตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะครับ